อ่ะโอ อ่ะโอเคเอ่อ กลับมาเราเราเป็นใครเราเป็นใคร อย่างแรกก็คือว่าเราเป็นคนที่ถูกไถ่ นะครับการการถูกไถ่เนี่ยมันมีความหมายอย่างหนึ่งก็คือการถูกเปลี่ยนสถานภาพ เอ่อใครมีประสบการณ์ไปโรงรับจำนำ <laughs> ใครมีประสบการณ์เอ่อ การถูกการไถ่นะการไถ่มันถูกมันหมายถึงการถูกเปลี่ยนมือ ใช่ไหมโอเคสมมุติเนี่ยเอาทองเหลืองไปเอาทองไม่ทองเหลืองเอาทองคำไปจำนำ แล้วมีนายกไปไถ่ ใครเป็นเจ้าของ นายก ถูกไหมไม่ไม่ใช่เฮียละเพราะว่าเฮียถือว่าเฮียปล่อยไปแล้วแต่ว่าคนที่ไปไถ่ก็คือนายกเนี่ย มามามาเอ่อมาเป็นเจ้าของแทนนั่นคือสถานภาพถูกเปลี่ยนเพราะฉะนั้นการการได้รับการไถ่มันจึงถูก เอ่อมันหมายถึงการ ถูกเปลี่ยนสถานภาพ สถานภาพเดิมคืออะไรสถานภาพเดิมก็คือการเป็นทาส ใช่ไหมการเป็นทาสของมาร แต่ว่าสถานภาพใหม่คืออะไรคือการเป็นบุตรของพระเจ้า เราเรา เอ่อเมื่อกี้เกริ่นนำว่าเราต้องรู้ว่าเราเป็นใครเราถึงจะทำอะไร เอ่ออย่างแรกที่เรารู้ก็คือว่าเราเป็นบุตรของพระเจ้า เราเป็นบุตรของพระเจ้าเราจะทำอะไร ก่อนที่เราคำถามถ้าเราไม่รู้ว่าเราเป็นบุตรของพระเจ้าเราทำอะไรเราย้อนกลับไปก่อนที่เราจะเป็นบุตรของพระเจ้านั่นคือเราเป็นทาสของมาร เราเป็นทาสของมารเราทำอะไร ทำทุกอย่างตามใจ ใช่ไหม <laughs> ทำทุกอย่างตามใจเราตามใจเราก็คือตามใจมาร ใช่ไหมครับเพราะว่าเราเป็นทาสของมาร วิสัยเก่าๆนะครับวิธีเก่าๆความประพฤติเก่าๆความคิดเก่าๆนั่นคือนั่นคือวิสัยของมารจากการเป็นทาสของมารนั่นคือสถานภาพเดิมแต่เมื่อเราถูกเปลี่ยนสถานภาพเราเป็นบุตรของพระเจ้า ก็กลับกัน เราก็ทำอะไรตามใจพระเจ้า ใช่ไหมเรียนรู้เรียนรู้ว่าพระเจ้าต้องการอะไรเรียนรู้ว่าพระเจ้า เป็นแบบไหนเรียนรู้ว่าพระเจ้า มีวิธีคิดแบบไหนแล้วก็ทำตาม ทำตามวิธีคิดที่พระเจ้าคิด นั่นคือประการแรกว่าเราจะทำอะไรเราต้องรู้ว่าเราเป็นใคร อย่างแรกก็คือว่าเราเป็นบุตรของพระเจ้า <coughs> เราเป็นบุตรของพระเจ้าเพราะฉะนั้นวิถีชีวิตของเราที่เราเคยทำตามใจตัวเอง มันจะต้องถูกเปลี่ยน นะถูกเปลี่ยนไป เป็นการทำตามใจพระเจ้า นะนั่นคือสิ่งแรกสถานภาพแรกสถานภาพที่สองก็คือว่าเราเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า นะครับหนึ่งโครินธ์บทที่สี่ข้อที่หนึ่งเราทุกคนเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า นะครับ ชัดเจนก่อนนะการรับใช้พระเจ้าเป็นการตอบสนองพระคุณนะครับ ส่วนบำเหน็จเนี่ยเป็นเรื่องของพระเจ้าที่พระเจ้าจะให้หรือไม่ให้ยังไงก็แล้วแต่ แต่ว่าเบื้องต้นก็คือว่าการรับใช้พระเจ้าเป็นการตอบสนอง พระคุณของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของเรา นะครับเราเรียนรู้ในการตอบสนองพระคุณของพระเจ้ามากน้อยแค่ไหน นะเราเรียนรู้ในการตอบสนองพระคุณของพระเจ้ามากน้อยแค่ไหนนะครับ <coughs> สิ่งที่สิ่งที่เป็น เอ่อ เงื่อนไขหรือ ประเด็นนิดเดียวนะครับว่าสิ่งที่เราทำเป็นเป็นจะถูกเรียกว่าการรับใช้หรือเปล่า อย่างแรกก็คือว่าพระเจ้าได้รับเกียรติหรือเปล่า นะพระเจ้าได้รับเกียรติไหมถ้าสิ่งที่เราทำพระเจ้าไม่ได้รับเกียรติ ไม่ได้ไม่ได้ถูกเรียกว่าเป็นการรับใช้พระเจ้า นะครับถ้าสิ่งที่เราถ้าสิ่งที่เราทำไม่ได้เป็นการถ้าเป็นไม่ได้เป็นสิ่งที่พระเจ้าได้รับเกียรติ ไม่ได้เป็นการรับใช้พระเจ้าอย่างที่สองถ้าสิ่งที่เราทำไม่ได้เป็นประโยชน์ หรือเป็นพรให้กับคนอื่น ก็ไม่ถูกว่าเรียกก็ไม่ถูก เรียกว่าเป็นการรับใช้พระเจ้า นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราจะทำอะไรเราจะรู้เราจะ พิจารณาว่าเป็นการรับใช้พระเจ้าหรือไม่เนี่ยอย่างน้อยหนึ่งในสองอย่าง นะครับหนึ่งในสองอย่างนะครับจริงๆถ้ามีอย่างที่สองเนี่ยแล้วมีนัยยะซ่อนเร้น เพื่อหวังผลอะไรบางอย่างนะก็ไม่ใช่เหมือนกัน ใช่ไหมโอเคอย่าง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 เราเราพบโดยทั่วไปใช่ไหมมีคนช่วยเหลือมีคนบริจาค แต่ว่าจุดประสงค์ก็คือเพื่อให้เขาได้หน้าเนี่ย ก็ไม่ใช่ ใช่ไหมก็ไม่ใช่การรับใช้พระเจ้านะครับบางทีเราเราต้องเราต้องเอ่อเข้าใจแล้วก็ บางทีอะไรนะโอเคถ้าถ้าเราไม่ใช่เป็นนักธุรกิจ อันนี้อันนี้ไม่ได้ดูไม่ไม่ได้ อะไรนะไม่ได้ ดูถูกนักธุรกิจนะ หรือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อะไรวะ ไม่ได้แกงใช่ไหม <laughs> เอาภาษาที่ที่เข้าใจง่ายไม่ได้แกงนักธุรกิจแต่ว่าบางทีความเป็นนักธุรกิจเขาจะมองถึงผลประโยชน์ เราเราเข้าใจประเด็นนี้นะฮะถ้าถ้าถ้าเราเป็นนักธุรกิจเราจะมองถึงเห็นประโยชน์แล้วหลายครั้งถ้า การการมองเห็นการมองเห็นถึงผลประโยชน์เนี่ยหลายครั้งมันลุกลามเข้ามาในการรับใช้พระเจ้าของเรา เอ่อ จริงๆเราสังเกตได้นะ <coughs> ใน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 คริสตจักรของเราเนี่ย เราลองสังเกตดู ถ้าคนไหนที่รับใช้พระเจ้าเพื่อให้ตัวเองได้หน้า หรือมีที่ยืน ในสังคม มันก็เป็นคำถาม มันก็เป็นคำถาม เอ่อ เฮียไม่ได้ตัดสินนะว่าเขาเป็นยังไง แต่ว่าเราลองมองย้อนกลับไปว่าถ้าเขารับใช้แล้ว ถ้าเขาไม่มีหน้า ถ้าเขาไม่มีที่ยืน เขายังทำอยู่ไหม อ่า เขายังทำอยู่ไหม เรา เราลองมองภาพในคริสตจักรของเรานะ เอ่อ โอเค ช่วงนี้อาจจะ อาจจะจางๆลงหน่อย เพราะว่าไม่ ไม่ค่อยมีโอกาสได้เห็นอะไรนะครับ แต่ละคนส่วนใหญ่ก็อยู่บ้านออนไลน์นะครับ <coughs> แต่ว่าในภาพปกติเนี่ย เรา เราสามารถสังเกตได้นะครับ ถ้าคนนี้ได้หน้า เอ่อ คนที่ชอบที่จะได้หน้าเขาจะเข้ามา เข้ามา เข้ามา โอเค ร่วมกันรับใช้ ถามว่าก็เป็นสิ่งที่ดีนะ แต่ว่าจุดประสงค์จริงๆคืออะไรนะ จุดประสงค์จริงๆคืออะไร คือถ้า ถ้าเขาไม่มีตำแหน่ง ถ้าเขาไม่มีที่ยืน เขายังคงรับใช้อยู่ไหม อันนี้ นี่เป็นคำถามที่ ที่เราต้องคิดต่อนะครับ คิดต่อไม่ได้หมายความว่าจะไปตัดสินเขานะ อ่า คุย คุยกับ เอ่อ อะไรนะ ต้องบอกว่าเพื่อน เพื่อนร่วมรุ่นคนหนึ่ง จริงๆเขา เขารุ่นใหญ่กว่า แต่ว่าก็ทำงานร่วมกันร่วมหนึ่ง เขาบอกว่า เขา เขาให้ความ เขาอะไรนะ เขาให้ความคิดเห็นดี เขาว่าเราก็มองชีวิตของ ของ ของคนอื่น แล้วก็เรียนรู้ แล้วก็ไม่ทำตาม อ่า เรียนรู้แล้วก็ไม่ทำตาม นะครับ เราลองสังเกตดูนะครับ หลายครั้ง หลายครั้งชีวิตของเรา หรือหลายๆคนเนี่ย เรารับใช้พระเจ้าเพื่ออะไร <coughs> เรารับใช้พระเจ้าเพื่ออะไร เรารับใช้พระเจ้าเพื่อให้เรามีที่ยืนหรือเปล่า ถ้าเราไม่มีตำแหน่ง หรือเราไม่มีที่ยืน เรายังรับใช้พระเจ้าอยู่ไหม นะครับ จริงๆต้องบอกว่าการรับใช้พระเจ้าก็ไม่ได้มีข้อจำกัด เฉพาะ เฉพาะ เอ่อ ในตำแหน่งหน้าที่เท่านั้น นะครับ หรือตำแหน่งที่ถูกเลือกเท่านั้น วัน สองวันที่แล้วไหม บทเฝ้าเดี่ยวมานาเรื่องพระเยซูเลือกสาวกสิบสองคน ถ้าใครใช้มานา สองวันที่แล้ว เอ่อ ไม่แน่ใจนะครับ พอดี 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 เอ่อ ตอนนี้จะทำบทเฝ้าเดี่ยวย้อน ย้อนไปเรื่อยๆ นะครับ ความคิด ความคิดของวันไหนก็ทำวันนั้น ความคิดวันไหน ความคิดของวันไหนมาก็ทำวันนั้น <laughs> ต้องแล้วบางที บางทีพอเปิดมาปุ๊บ โอเคเราอ่านปุ๊บ ตัน เอาไว้ก่อน <laughs> เก็บไว้ก่อน เดี๋ยว เดี๋ยววันไหนมาแล้วค่อยมา มา มาดูวันนั้นนะครับ เอ่อ สิ่งที่เป็นประเด็นของการที่พระเยซูเลือกสาวกก็คือว่า ในบริบทในเวลานั้นเนี่ยถ้าถูกเลือก แน่นอนที่สุดมีความสำคัญแล้วก็เป็นช่องทางที่เขาจะทำงานเพื่อพระเยซูคริสต์ ถูกไหมแต่ถ้าถ้าไม่ได้ถูกเลือกเนี่ยมันก็หาช่องทางได้ยากกว่า แต่ว่ามันก็มีประเด็นอีกประเด็นหนึ่งเอ่อเราจำ ชายที่ถูกผีสิงได้ไหมที่ที่พระเยซูไปขับผีออกจากคนนี้แล้วผีเนี่ยไปอยู่ใน หมู แล้วหมูก็โดดลงหน้าผาไป <coughs> นะครับแล้วชายคนนี้ก็ไปออกไปประกาศ นี่ ตรงนี้ นะนี่คือการรับใช้ที่ไม่มีตำแหน่ง ไม่มีหน้าที่ไม่ สนใจอะไรทั้งสิ้น พระเยซูไงพระเยซูว่าออกไปแล้วก็ไปบอกเรื่องราว เอ่อไม่แน่ใจว่าใช่ตอนนี้ไหมที่ที่ให้บอกหรือว่ายังไม่ให้บอกอันนี้ยังไม่แน่ใจนะ เพราะว่ามันมีมันมีบริบทเรื่องของเวลาว่าว่าทำไมถึงให้บอก <coughs> เราสังเกตอ่านอ่านอ่าน กิตติคุณเนี่ย มันมีบางครั้งที่พระเยซูรักษาโรคคนบางคนแล้วพระเยซูห้ามไม่ให้พูด เรานึกออกไหม มันยังไม่ถึงเวลาของพระเยซูคริสต์แต่มีบางครั้งที่พระเยซูบอกว่าให้ออกไปพูดเรื่องที่ พระองค์ทำกับคนนี้ ครับอันเนี้ยแต่ว่าเรื่องนี้ไม่แน่ใจว่าอยู่อยู่อยู่ หน้าหรือหลัง แต่ว่าสิ่งที่สิ่งที่ชายคนนี้ทำก็คือว่าออกไปประกาศออกไปพูดเรื่องราวที่พระเยซูคริสต์ทรงรักษาเขา นี่คือภาพของการรับใช้ ครับไม่มีตำแหน่งไม่มีหน้าที่ ไม่สนใจว่า เอ่อจะมีที่ยืนหรือไม่มีที่ยืน แต่สิ่งหนึ่งที่เรา สังเกตได้หรือสัมผัสได้ก็คือว่าสิ่งที่เขาทำมันส่งผล แน่นอน ใช่ไหมส่งผลแน่นอนคืออะไรก็คือมีคนเป็นจำนวนมากได้ยินเรื่องราวที่พระเยซูทำกับชายคนนี้ ครับ ชีวิตของเราเรารับใช้แบบนี้หรือเปล่า นะครับเราต้องรอมีตำแหน่งไหมถึงจะเข้าไปรับใช้เราต้องรอ หรือถ้าเราไม่รับหรือถ้าถ้าคุณไม่ให้ตำแหน่งฉันถ้าคุณไม่ให้อะไรฉันฉันจะไม่ทำอะไร นะครับ หรือฉันจะทำก็ต่อเมื่อฉันได้อะไรบางอย่าง นะครับเพราะฉะนั้นระมัดระวังตรงนี้เหมือนกัน ให้ให้การรับใช้ของเรา เอ่อเป็นการรับใช้ที่แท้จริง นะครับไม่ได้ยึดติดกับตำแหน่งไม่ได้ยึดกับไม่ยึดติดกับกับอะไรทั้งสิ้น นะ เอ่ มีความมุ่งมั่นเดียวก็คือตอบสนองพระคุณของพระเจ้า นะครับแล้วก็มีท่าทีที่ถูกต้องในการรับใช้ไม่ได้หวังผลเพื่อตัวเอง นะครับหลายหลายหลายครั้งเราเห็นภาพของการ แสวงหาผลประโยชน์ อย่าใช้คำนี้นะ <coughs> แสวงหาผลประโยชน์จากการรับใช้ นะครับ โอเคเอ่อเนี่ยผ่าน ต้องบอกว่าผ่านการรับใช้ น่าจะสามสิบปี อันนี้ไม่ได้มาอวยตัวเองนะแต่ว่าพูดถึงย้อนอดีตให้ฟังว่าเริ่มเป็นกรรมการตั้งแต่อายุสิบห้า ครับสิบห้าตอนนี้ห้าสิบ เอ่อขาดตำแหน่งไปประมาณสิบปี นะก็ก็เอาตั้งสามสิบ สามสิบปี สิ่งสิ่งที่จะเห็นอย่างหนึ่งก็คือว่าเอ่อมันน่าเสียดายก็คือหลายหลายหลายเราเห็นภาพบางคนดีกว่านะอย่าหลายคนเลยไม่ดี <laughs> บางคนแสวงหาผลประโยชน์จากการรับใช้ นะแสวงหาผลประโยชน์จากการรับใช้ถ้าไม่ได้อะไรบางอย่างก็จะไม่ ไม่เดินไปตามที่ที่ ที่เขาวางหรือที่คนส่วนใหญ่วาง นะครับหรือถ้าไม่ได้อะไรบางอย่างก็จะไม่ทำในสิ่งนั้น นะครับ ก็ก็เป็นสิ่งที่อันตรายสำหรับสำหรับเราโอเคที่บอกว่าถ้าถ้าเราไม่ใช่นักธุรกิจเราก็เราก็ได้เปรียบ เพราะว่าเราก็จะไม่หวังผลอะไรมาก นะครับแต่ว่าถ้าเราเป็นนักธุรกิจเนี่ยบางทีนักธุรกิจมองมอง มองเรื่องของผลประโยชน์ เป็นหลักในการทำธุรกิจเราเข้าใจตรงนั้นแต่บังเอิญเขาเอาเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องกับกับการรับใช้ มันก็เลยภาพเลยมันก็ก็เลยไม่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นะเพราะฉะนั้น ชีวิตของเราเรามัดระวังเรื่องนี้นะครับเรารับใช้เพื่อรับใช้จริงๆนะ อย่าแสวงหาผลประโยชน์หรืออย่า ต้องมีเงื่อนไข ว่า ว่าจะต้องนู่นนี่นั่นจะต้องมีจะต้องเป็นจะต้องอะไรเราถึงจะรับใช้ได้ซึ่งซึ่งหลายครั้งมันก็ไม่ ไม่โอเคเท่าไหร่ นะครับหลายหลายครั้งก็ไม่โอเคนะเพราะนั้น ให้เรา กลับมาปรับมุมมองที่ถูกต้องที่ที่ควรจะเป็นในการรับใช้พระเจ้าของเราว่าเรามีท่าทีในการรับใช้พระเจ้ายังไงนะครับนั่นคือสถานภาพที่สองสถานภาพที่สามก็คือเราเป็น ผู้อารักขาสิ่งล้ำลึกของพระเจ้า นะครับสิ่งล้ำลึกคือทุกๆอย่างที่ พระองค์ทรงสร้าง นะครับ พระองค์สร้างอะไรบ้างธรรมชาติใช่ไหมสรรพสิ่งที่เราเห็นเนี่ยก็เป็นเป็นสิ่งที่พระองค์ทรงสร้าง นะครับ เมื่อเมื่อปีที่แล้ว ทำบทเฝ้าเดี่ยววันหนึ่ง เอ่อเฮียจำได้ว่าเฮียเขียนว่าบางทีดูเหมือนว่า ดูเหมือนว่าธรรมชาติ กำลัง ไม่ใช่ เอ่ออะไรนะ มุมมุมมุมของคนข้างนอก ดูเหมือนว่าธรรมชาติกำลังเอาคืนมนุษย์ จากจากจากสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นใช่ไหมเมื่อเราดูตามแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นธรรมชาติเนี่ยเราเห็น เราเห็น ภาพที่เคยเกิดขึ้นในอดีตกลับมา <coughs> เรื่องของ เอ่อสัตว์ที่หายากเรื่องของปลาที่ไม่เคยพบไม่เคยเจอมาก่อนอะไรมันกลับมาเพราะว่าไม่มีคนไปกวน แบบ ธรรมชาติเริ่มเอาคืน แต่ว่าบางทีมุมมุมเราในฐานะคริสเตียนบางทีพระเจ้าก็มีมี มีแผนการ นะเราก็ไม่รู้นะพระเจ้าคิดอะไรแต่ว่ามุมหนึ่งที่เราคิดได้ก็คือว่าบางครั้ง จากจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยพระเจ้าก็ใช้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นเพื่อไปฟื้นฟูสิ่งที่พระองค์ทรงสร้าง ให้กลับมาเหมือนเดิม เพราะอะไรเพราะว่ามนุษย์ไม่ได้รักษา ใช่ไหมเพราะว่ามนุษย์เราเราเนี่ยไม่ได้รักษาเอ่อไม่ได้รักษาธรรมชาติในสิ่งที่พระองค์ทรงสร้าง นะครับพระเจ้าก็ใช้ <coughs> โควิด สิบเก้า นะครับเพื่อมาฟื้นฟู สิ่งที่พระองค์ทรงสร้างไว้ให้กลับมาเหมือนเดิม นะครับนั่นนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็ต้องดูแลสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างด้วย นะครับโอเคเราคงไม่ไปเป็นนักอนุรักษ์ เอ่อธรรมชาติไป ตะโกนเย้ยวๆนะครับแต่ว่า ในฐานะที่เราทำได้นะครับเราก็ไม่สร้าง สร้างปัญหาที่เกิดขึ้นให้มันมากกว่านี้ นะเราไม่สร้างปัญหาให้มันมากกว่านี้นะครับอะไรที่เราพอที่จะช่วยได้เราก็ช่วยแต่ว่าโอเคอะไรอะไรบางครั้งมันก็เกินเบอร์ใช่ไหมเกินเบอร์เรา เราก็โอเคเราก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของคนที่เขาทำหน้าที่ไป แต่ว่าในมุมมองของเราก็คือเราก็ไม่สร้างปัญหา <coughs> ไม่สร้างไม่สร้างอะไรเพิ่มไม่ทำลายเพิ่มไม่อะไรเพิ่ม นั่นก็เป็นหน้าที่อย่างหนึ่งนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ที่ที่เป็นสิ่งล้ำลึกของพระเจ้าก็คือคน คนนะครับ <coughs> เราจะดูแลคนยังไง เราจะ เอ่อรักษา <coughs> เราจะพิทักษ์ปกป้องคนยังไง นะครับโดยเฉพาะในสังคมคริสตจักรของเราเนี่ยหลายครั้งเราต้องเซฟคน แต่หลายครั้งบางทีเราการกระทำบางอย่าง ก็เป็นการ <coughs> unsave คนโดยไม่รู้ตัว <laughs> unsave คนโดยไม่รู้ตัวนะครับโอเคเราอาจจะไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าบางทีมันส่งผลกระทบ นะส่งผลเรื่องของคำพูดบางคำพูดเรื่องของ การกระทำอะไรบางอย่างที่ที่รู้สึกว่าเออ ไม่น่าจะทำนะ แล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นการไม่ไม่ได้เป็นการที่เราจะเซฟคน นะโดยเฉพาะในปัจจุบันเนี่ย เอ่อ เขาคุยกันว่าคนที่จะกลับมาโบสถ์หลังจากโควิดเรียบร้อยแล้วเนี่ย จะถึงครึ่งหรือเปล่า ถึงครึ่งหรือเปล่า นะครับ จะถึงครึ่งไหมที่ที่จะกลับมาโบสถ์เหมือนเดิมนะจะกลับมานั่งกันเต็มสองร้อยคน เหมือนเดิมเนี่ยเป็นไปได้ไหม นะครับ ก็เป็นเป็นปัญหาอย่างหนึ่งที่ที่ เอ่อก็ต้องดูดูแลกันไป <coughs> ที่ต้องจัดการกันไปว่าจะทำยังไง นะครับ ก็เป็นเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราต้องดูแลนะครับ โดยเฉพาะคนที่เรามีความสัมพันธ์ด้วยเราจะทำยังไง นะเราจะจัดการยังไงให้ให้เขาไม่เสียหรือเขาไม่หลุดไปจากทางที่ที่ควรจะเดิน นะครับ อันนั้นก็อีกประเด็นหนึ่งนะเพราะฉะนั้นสามสถานภาพเราเป็น คนที่ถูกไถ่เป็นบุตรของพระเจ้า เป็นผู้รับใช้พระเจ้า เป็นผู้รักษาสิ่งของพระเจ้า เราถึงจะรู้ว่าเราต้องทำอะไร ใช่ไหมโอเค ชั่วระยะเวลาหนึ่งเนี่ยแป๊บๆเนี่ยก็ห้าสิบละ ก็ไม่คิดว่าจะแก่ได้ขนาดนี้ <laughs> ห้าสิบนะครับเร็วขนาดนี้นะครับ <coughs> อีกไม่นาน เราก็จะมีชีวิตอีกไม่นานนะครับ เราจะทำอะไร นะครับขณะที่เรามีชีวิตอยู่เราจะทำอะไร นะครับจริงๆต้องบอกว่าโดยส่วนตัวของคุณพระเจ้าโอเคมีมีหลายอย่างที่ที่ต้องทำตอนนี้ที่ทำอยู่มีโอเคเตรียมสอนเรื่องหนึ่งเรื่อง เอ่อ เตรียมบทเฝ้าเดี่ยว หนังสือสามหกห้าเล่มสองก็ค่อยๆผลิต แล้วก็ทำเพจสามหกห้าของปีที่แล้ว มันสะท้อนอย่างก็คือว่าถ้าเราไม่มีตรงนี้นะ เป็นคนเหมือนกับเป็นคนไม่มีค่าเลย <laughs> กลับมาก็นอนเดี๋ยวรู้จะทำอะไรไม่มีอะไรทำ อ่าไม่มีอะไรทำก็ไม่ต้องทำอะไรไงเพราะว่าทำงานเสร็จก็จบ เราไม่ต้องมีงานมาทำที่บ้าน นะครับก็ขอบคุณพระเจ้าที่ที่มีงานรับใช้ที่เข้ามารู้สึกว่าเออมันมีคุณค่านิดนึง นะยังมีคุณค่าหน่อยว่าเฮ้ย อ่ะได้ทำอะไรเพื่อเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นบ้างเล็กๆน้อยๆ นะครับ ก็เป็นสิ่งที่ที่หนุนใจเราว่าเราจะทำอะไรเราจะใช้ชีวิตแบบไหน ในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ ครับนั่นคือสิ่งที่ ดาวิด พูดว่า ชั่วระยะเวลามันสั้นแล้วเขาจะทำอะไร นะครับโอเคประการที่สองที่ดาวิดเปิดปากนั่นคือเปิดปากว่าชีวิตของเขารอคอยพระเจ้า นะรอคอยความหวังที่จะมีหรือจะเกิดขึ้น นะครับ เราเรียนรู้ชีวิตดาวิดว่าดาวิดเนี่ยเผชิญกับอะไรหลายอย่างนะครับสิ่งที่ดาวิดเผชิญถ้าเราเป็นดาวิด สิ่งที่เราต้องการคืออะไร เมื่อไหร่ฉันจะสบายสักทีใช่ไหมเมื่อไหร่ฉันจะได้พักจากการสงครามเมื่อไหร่ฉันจะไม่ต้องไป จัดการบริหารบ้านเมืองเมื่อไหร่ฉันจะนู่นนี่นั่นนะครับด้วยความเป็นกษัตริย์ นะครับดาวิดรอคอย รอคอยพระเจ้า นะครับรอคอยความหวังรอคอย เอ่อสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้น หลังจากที่เขาพักสงบทุกอย่างนะครับอันนั้นอันนั้นมุมหนึ่งอีกมุมหนึ่งก็คือว่าดาวิดมีความหวังว่าการลงโทษของพระเจ้าที่เกิดจากการทำผิดของตัวเองเนี่ยจะจบลง นะจะจบลงจะเอ่อเบาบางลงนะครับ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า นะครับในข้อสิบสามนะ อ๋อใช่ขอโทษข้อที่ เจ็ดข้อที่เจ็ดข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าบัดนี้ข้าพระองค์จะรอคอยอะไรความหวังของข้าพระองค์อยู่ในพระองค์ <coughs> ความหวังของข้าพระองค์อยู่ในพระองค์ นะครับเป็นเป็นสิ่งที่ ดาวิดต้องการนะครับ ภาษาอังกฤษแปลแบบนี้ว่าชีวิตของดาวิดขึ้นอยู่กับพระองค์ <coughs> แปลตรงตัวมาก นะครับ ชีวิตของดาวิดขึ้นอยู่กับพระองค์ครับ มุมมองของดาวิดอย่างที่บอกก็คือรอรอเวลาของพระเจ้ารอว่า เมื่อไหร่จะหยุดพักรอว่าสิ่งที่ดาพระเจ้ากระทำเนี่ย เมื่อไหร่จะเบาบางลงครับ ภาษาอังกฤษจึงใช้คำว่าชีวิตของดาวิดขึ้นอยู่กับพระองค์ ชีวิตของเราขึ้นอยู่กับใคร นะ ขึ้นอยู่กับพระเจ้าหรือเปล่า ขึ้นอยู่กับกับกับเอ่อ สิ่งที่ ควรจะเป็นหรือสิ่งที่จะมาจากพระเจ้าหรือเปล่า ครับหลายครั้งเราเราเรา ใช้กำลังของตัวเองในการ แสวงหาอะไรบางอย่าง นะครับแต่ว่าความจริงอย่างหนึ่งก็คือว่าทุกอย่างก็ล้วนมาจากพระเจ้า นะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะ <laughs> ต้องทำอะไรอยู่ก็ยังคงต้องต้องทำงานทำอะไรต่อไปแต่ว่าสุดท้าย อนาคตของเราก็อยู่ที่พระเจ้านะอยู่ที่พระเจ้าอยู่ที่ การครอบครอง การครอบครองของพระเจ้า ที่อยู่เหนือชีวิตของเรานะครับนั่นคือประการที่สองที่ดาวิดเปิดปากออกนะครับประการที่สามที่ดาวิดเปิดปากออกก็คือว่าทูลขอต่อพระองค์นะครับ ประการแรกข้อที่แปดขอทรงช่วยกู้ข้าพระองค์ไว้จากการละเมิดนะครับ ก็คือเอ่อ <coughs> ให้รอดพ้นจากการ ลงโทษจากพระเจ้านะครับโอเคดาวิดก็ยอมรับผลที่ตัวเองทำผิดแต่ว่า บางที บางทีก็ ให้เกิดผลน้อยหน่อยก็ดีใช่ไหมพระเจ้า <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องเกิดผลหนักหนานัก หรือ เอ่อ อย่าให้สิ่งที่ดาวิดสิ่งที่เกิดขึ้นกับดาวิดเนี่ยเป็นขี้ปากของคนอื่น เอ่อเป็นขี้ปากของคนอาธรรม อะไรประมาณนี้นะเพราะนั้นก็ต้องเอ่อนั่นคือสิ่งที่ดาวิดทูลขอ นะครับประการที่สองที่ดาวิดทูลขอก็คือว่าให้พระองค์ถอนทัณฑ์ไปจากดาวิด นะข้อที่สิบก็เอ่อเกี่ยวข้องกับสักครู่ก็คือว่าขอเอาโทษ หรือการลงโทษเนี่ยออกไปหน่อย นะครับ บางบางฉบับใช้คำว่าโปรดทรงเลิกทรมานข้าพระองค์อีกต่อไป <coughs> นะครับโปรดทรงเลิกทรมานข้าพระองค์อีกต่อไป นะครับก็คือให้การลงโทษเบาบางลงนะครับไม่ต้องไม่ต้องเอา เต็มหน่วยนะครับเอาบางๆเอานิดนึงให้รู้ว่าให้พอสำนึก <laughs> ให้พอสำนึกว่าโอเครู้แล้วว่าทำผิดนะครับนั่นก็คือสิ่งที่สิ่งที่ดาวิดทูลขอ สิ่งที่ดาวิดทูลขอประการที่สามก็คือขอทรงฟังคำอธิษฐานของ ดาวิด นะครับในข้อสิบสอง ข้าแต่พระเจ้าขอทรงสดับคำอธิษฐานของข้าพระองค์ขอทรงเงี่ยพระกรรณแก่การร้องทูลของข้าพระองค์ ขออย่าทรงเฉยเมยต่อน้ำตาของข้าพระองค์ นะครับนี่คือสิ่งที่ดาวิดทูลขอนะครับ ทุกอย่างก็อยู่ในคำอธิษฐานของดาวิด ใช่ไหมอย่าให้การขนาบมากเกินไปอย่าให้โทษมากเกินไปอย่าให้อะไรมากเกินไป นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของดาวิดเพราะนั้น ความจริงความจริงที่เกี่ยวข้องกับดาวิดในบทนี้ก็คือว่า โอเค เอ่อหนึ่งระมัดระวังเรื่องคำพูดของเรา ว่าเราใช้คำพูดของเราอย่างไร นะครับ คำเรื่องคำพูดเนี่ยพูดค่อนข้างเยอะนะเดี๋ยวพูดค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มันสะท้อนถึงถึงความจริงที่เกิดขึ้นในปัจจุบันด้วยสองก็คือว่าเราจะดำเนินชีวิตแบบไหน ในเวลาที่เหลืออยู่ นะครับ เราอย่าคิดว่าเฮ้ยตอนนี้สามสิบต้นๆเองยังอยู่อีกนาน เราบอกว่าไม่แน่หรอกนาย <laughs> นะไม่แน่หรอกนายนะครับ เอ่อหลายคนก็จากไปก่อนเวลาอันควรนะครับ หลายคนที่คิดว่าเอ่อคนที่อายุมากจะไปก่อน แต่เราก็พบหลายคนว่าคนอายุน้อยไปก่อน ใช่ไหมเพราะฉะนั้น ใช้เวลาที่เหลืออยู่ให้คุ้มค่า ใช้เวลาที่เหลืออยู่ให้คุ้มค่าจะใช้ยังไงก็ต้องรู้ว่าเราเป็นใคร นะเราเป็นใครโอเคเรารู้แล้วเราเป็น ผู้รับใช้พระเจ้าเราเป็นลูกของพระเจ้าเราเป็นคนพิทักษ์รักษาของของพระเจ้าก็ทำหน้าที่ของตัวเรา นะเพราะฉะนั้นให้บทเรียนของดาวิดที่จะเป็นบทเรียนสำหรับเราว่าเราจะดำเนินชีวิต ในเวลาที่เหลือแบบไหน นะ เราจะดำเนินชีวิตในเวลาที่เหลือแบบไหน ระมัดระวัง อย่างเต็มที่ ในการที่จะมีชีวิตที่ที่เป็นพรแล้วก็มีชีวิตที่ถวายเกียรติกับพระเจ้าของเรา นะครับโอเคร่วมใจอธิษฐานครับ ข้าแต่พระเจ้า